ทุกคนมาดูมะนาวแพงค่ะทุกคน <laughs> แตะได้ไหมเนี่ยมะนาวนี่นะคะ ทุกคนโอ้โห ขนาดเข้าพฤษภาแล้วนะคะมะนาวนะคะ มาดูมะนาวช่วงเดือนพฤษภานะคะ ว่าจะถูกหรือจะแพงค่ะ มาดูกันค่ะ ราคามะนาวค่ะ ลูกเท่านี้เองนะคะ ทุกคนนี่ไม่ใหญ่นะนี่แค่นี้แหละ แต่ราคานี้นะคะ โลละ130 บาทนะคะ นี่ มาดูมะนาวกัน นี่ค่ะ พบกับนกแก้ว ชาแนลค่ะ ทุกคนวันนี้นกแก้วพามาสอบถามราคามะนาวค่ะ ทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ใครที่ขายมะนาวหรือว่าขายส้มตำนี่ทำใจนิดนึงนะคะ ปีนี้มะนาวนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่เดี๋ยวนกแก้วพาดูนะคะ ว่าแต่ละร้านว่ามันจะเท่าไหนนะคะ แล้วลูกใหญ่ไหมนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้กิโลละ100 บาทนะคะ นี่100 บาท อันนี้130นะคะ ต่อกิโล นั่นเดี๋ยวพาดู เห็นไหมที่นี่นะคะ อันนี้ลูกละ6 บาทนะคะ ทุกคนนี่ลูกละ6 บาทนะคะ นี่ทำใจนิดนึงนะคะ ใครจะซื้อมะนาวนะคะ ปีนี้นะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ราคา ลูกเล็กนะคะ แต่ราคาลูกจิ๋วๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ราคาไม่จิ๋วนะคะ ทุกคนจะบอกให้นี่ลูกละ6 บาทนะคะนี่ ที่นี่นะคะไม่ขายเฉพาะมะนาวอย่างเดียวนะคะ คั้นสดก็มีนะคะ เดี๋ยวนกแก้วพาไปดูนะคะ เขาคั้นสดๆเลยนะคะนี่ อันนี้6 บาทนะคะ ทุกคนนี่6 บาทนี่ อันนี้5 บาทค่ะ ทุกคนนี่ดูมะนาวลูกละ5 บาทนะคะนี่ ใครจะซื้อปีนี้นะคะมะนาวไปขายหรือว่าไปตำส้มทำใจไว้นิดนึงค่ะ ขนาดพฤษภาแล้วนะคะ แต่มะนาวยังไม่ลงนะจ๊ะ นี่นกแก้วพามาดูมะนาว ในเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่ อันนี้ลูกละ2 บาทค่ะนี่ลูกละ2 บาทนะคะนี่ลูกละ2 บาทนี่ อันนี้ก็คือลูกละ2 บาททั้งหมดเลยนี่ ลูกละ2 บาทนะคะทำใจนิดนึงนี่ อันนี้ถุงละ20 บาทนะคะทุกคนนี่ถุงละ20 บาทนี่ ถุงละ20 บาทนะคะนี่ ไป นี่ อันนี้ก็คือเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะนี่ที่ร้าน มะนาวแป้นละ 100% บ้านแพ้วนะคะ 100% เลยนะคะใครติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ080นะคะ6147495นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ089นะคะ981นะคะ5253นะคะ ทุกคนติดต่อสอบถามก่อนได้เลยนะคะ หลังจากชมคลิปนกแก้วแล้ว ติดต่อสอบถามได้นะคะ กดดูคลิปนกแก้วแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อันนี้ลูกละ3 บาทนะคะ ทุกคน3 บาทนี่ อันนี้ก็คือซูมใกล้สุดแล้วนะคะ ทุกคน ลูกละ3 บาทนะคะ นี่ ร้านนี้นะคะนี่มันอ้าวนะคะ นี่โอ้โห นี่ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่มะนาวนี่ทั้งหมดเลย สุดยอดไหมคะมะนาวปีนี้นะคะนี่ ไปเดี๋ยวนกแก้วพาดูมะนาวคั้นสดนะคะ เขาคั้นกันสดๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ อ้าวหมดแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวนกแก้วจะพาดูนะคะ ว่าเขาคั้นกันยังไงนะคะ คั้นกันแบบสดๆเลยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนราคามะนาวนะคะ อันนี้คือลูกละ10 บาทนะคะนี่ ลูกละ10 บาทนะคะ ร้านนี้ลูกละ10 บาทนะคะ ทุกคนมะนาวแพงมากนะคะ ทุกคน ลูก จิ๋วนะคะ แต่ราคาไม่จิ๋วเลยนะคะ ทุกคนนี่มะนาวนะคะนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ ทุกคนนี่10 บาทนะคะ นี่มันราคามะนาว10 บาท อันนี้8 บาทนะคะ ทุกคน นี่8 บาทนะคะนี่ อันนี้8 บาทนี่ อันนี้8 บาทนะคะ อันนี้5 บาทนะคะ นี่5 บาทนี่5 บาท อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่นกแก้วถ่ายทำนะคะนี่คลิปมะนาวนะคะ ร้านนี้นะคะ โอ้โห นี่ลูกละ3 บาทนะคะ ทุกคนนี่3 บาท3 บาท อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะ นี่ตามป้ายเลยนะคะ นี่4 บาทนะคะ นี่4 บาท อันนี้ลูกละ5 บาท นี่5 บาท นี่ลูกละ5 บาทนะคะนี่ ตัวนี้ อันนี้โลละ120นะคะนี่ ลูกละนี่โลละ120นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ โอ้มะนาวเนาะแพงเวอร์ปีนี้ นี่ สุดยอดเลยจ้านี่ โอ้สงสารตัวเองเลยขายมะนาว ลูกละ10 บาทนะคะ ทุกคนดูดิ เห็นมะนาวแล้วนกแก้วจะเป็นลม ดูดิ อันนี้คือลูกละ8 บาทนะคะทุกคนนี่คือซูมเต็มที่แล้วนะคะ สุดยอดไหมคะ แพงเวอร์เลยนะคะมะนาวปีนี้นี่
นี่มาดู นี่แหละมันสด โอ้ยเปลือกมันแล้วนะตอนนี้
นี่ลงไปแล้วนะคะนี่อันนี้คือคั้นรอบสองนะคะนี่คั้นรอบสอง
การรอบสองแล้วครับไม่รอบสองไม่ได้ครับมันนานแพงครับ
ใช่เห็นไหมพี่เขาบอกมะนาวมันแพงนะคะต้องคั้นสองรอบนะคะแล้วคั้นออกไปอย่างนี้แล้วมันจะขมไหมพี่
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม
ครับนิดหน่อย แต่งรสแต่งกลิ่นหน่อยไม่งั้นมันจะรสชาติมันจะไม่กลมกล่อม
อ๋อ
แต่งรสแต่งกลิ่นนิดนึง
มันจะขมนิดนึงเนาะ
จะได้รสชาติอร่อย
แต่มะนาวปีนี้แพงเวอร์เลยเนาะ
ครับ
นี่นะคะเขากำลังคั้นนะคะนี่พอคั้นออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ คั้นแบบสดๆมาเลยนะคะนี่ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวแล้วนะคะนี่มะนาวคั้นสดค่ะนี่ คั้นออกมาสดๆเลยนะคะนี่
น้ำแท้ๆนะครับน้ำมะนาวสดนะครับ
น้ำมะนาวสดๆเลยนะคะ
โอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
พอแล้วพอแล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า นี่ มะนาวทั้งหมดเลยค่ะนี่ ตามมาดูมะนาวนะคะ นี่แต่ละร้านเลย นี่ สุดยอดไหมคะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะว่านกแก้วจะพาไปไหนหรือไปสอบถามราคาอะไรนะคะกดติดตามค่ะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของนกแก้วด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย